สบายดีเด้อหมดทุกคนเมื่อนี้เฮากับมาพ่อกันอีกแล้วกับซองปาถนาเห็ดอาหารเมื่อนี้เฮามาเห็ดอันหน้าเข่าซอยแล้วก็น้ำซุปข่าซอยขั้นตอนนี้เมนเฮาข้างหม้อเห็ดน้ำซุปน้ำซุปเข่าซอยนี่เฮาก็เห็ดคือน้ำซุปเฟอเขาเปียกทั่วไปนี่แหละใส่เกลือเป้งนัวน้ำปลาซีอิ้วใส่ไปโรด หัวหอมหัวขิงต้นผักกาดใส่ให้น้ำซุปเฮามันหวานใส่น้ำซุปนี่เป็นน้ำซุปกระดูกหมูลูกหมูคอยนี่ก็ประมาณเกจแปดขีดนี่แหละ่อยว่ได้เห็ดหลายเห็ดกินน้อยๆสองโัเมียเขากะต้มจนดูกเปื่อยพุ่นแหละน้ำซุปนี่เขาบ่าตตองเห็ดเค็มหลายเห็ด จ,จืดคือแกงจืดนี่เพราะว่าน้ำหน้าเข้าซอยเฮานี่มันจะมีรสชาติเค็มแดเพราะว่าทั่วเนามันจะมีรสชาติออกเค็มๆหลังจากที่เฮาเอาดูกลงไปมันก็จะเกิดฟองขึ้นมาแบบนี้เฮาก็ซ่อนออกตักออกเพราะว่ามันเห็ดห้น้ำซุปเฮามันโบใสขันเฮาบบตักออกมันจะเป็นขุ่นๆ จากนั้นเขาก็มาข้างหม้อกระทะเอาน้ำมันหมูลงอันนี้ก็เมนหวัวพักบัวซับหรือว่าตำกระทียำกระตำหรือว่าซับก็ได้แล้วเขาก็เอามาเจียวเจียวให้มันหอมให้มันเหลืองพนแหละค่อยเจียวไปอย่าเหดไฟแหงหลายมันชิดไหม เจียวเฮามันสิขมหลังจากนั้นค่อยกะเอาอันทัวเนาทัวนาวจากเมืองดั่งของแขวงภาคเหนือเด้อนี่เด้อทัวนาวดัง่งทัวนาวแซบทัวน่านี้ประมาณสองขีดเคืองนี่แหละเพราะว่าถุงนี้ค่อยซื้อมานี่คเคืองกิโลค่อยเฮ็ดไปเท่านึงหละแล้วค่อยกะจงว้ครเคืองหนึง่งแล้วค่อยกับมาเฮ็ดนี่ประมาณสองขีดเคึ่งหลังจากนั้นเท่ากับ คนให้ทั่วมันผัดกับอันหอมเจียว่นให้มันหอมให้มันแหมๆรสคนไปพัดไปแล้วก็ใส่หมูบดหมูบดนี่มันจะติดมันแดจัหน่อยนึงด้เขาเอาหมูที่ว่าผสมมันแดะนะมันจังแซบ่บหมูบดนี่ประมาณเจ็ดขีดนี่แหละ กค็คนคนคนไปคอยคนคอยเห็ดไปจากนั้นคอยก็ใส่ผงน้ำหนามักเผ็ดน้ำหน้าฮะนะผงปาปิก้าฮะแหละก็จะเอินผงมักเผ็ดน้ำหน้ามันแดงซื่อๆแต่ว่ามันโบเผ็ดมันเห็ดให้น้ำหน้าเฮามันสีแดงงามขึ้นหน้าดี หลังจากเขาคั่วไปประมาณนึงแล้วก็เอามะกเล่นมาใส่มะกเล่นนี่เป็นมะกเล่นยยใหยแน่มะกลีนน้อยแน่ผสมกันเพื่อตัดความเค็มของถั่วเพราะว่ามะกลีนมันจะออกรสส้มหวานเฮามาใส่ในอันคัวน้ำนานี่มันก็จะตัดความเค็มเติมน้ำลงไปเติมพอประมาณพอเอาอันพอให้มะกเล่นเฮามันเปื่อยฮนะ เขาต้มพอให้มันเล่นเปร่อยนี่แหละจากนั้นเฮากำม,มาปรุงรสใส่แป้งน,นัวใส่ผงปรุงรสใส่น้ำตาลใส่ยางละหน่อยบ่ต้องปรุงเข็มขุ้นหลายย่านมันเค็ม เพราะว่าอันทั่วเน่านี่ก็เข้มๆละได้ใส่ซีอิ้วขาวแน่จักหน่อยนึงน้ำปลาเพิ่มกินหอมแล้วก็เพิ่มรสชาติเข็มขุ่นเขาก็คั่วไปเคี่ยวไปเคี่ยวให้น้ามันแห้งคนหละ เคี่ยวจนน้าแห้งแล้วก็ให้มักเล่นเฮามันเปื่อยเป็นเนื้อซอตเป็นเนื้อเดียวกันกับอันสิ้นกับทั่วเนาค่อยเคี่ยวไปแล้วก็มันคนในพวญ่าตามันไหมทางก้นนะนะค่อยคนไปคันเฮาเฮ็ดกิ่นมื้อนี่มือ้อมื้อนี่เลยหันเฮากระบ่ต้องเคี่ยวให้มันแห้งก็ได้เคี่ยวพอประมาณก็ได้เพราะว่าค่อย เฮ็ดหลายแน่กินสองพอเมียแล้วมันบ่มดเขาเอาไว้ตู้เย็นไว้ได้ดดน่ะนะเขาจะเคี่ยวให้มันแห้งเคี่ยวมันแห้งแห้งรสเขาจะเก็บใส่ซองฟิตเนียนใส่กลับแล้วก็เอาเข้าซองฟิตเนียนเก็บไว้ได้ดนเป็นเดือน่นละปิดไว้ดีๆตัวนี้เขาก็เจียวได้ละเคี่ยวได้ละมันแห้งประมาณนี้ก็โอเคแล้ว เขากะมาจัดถ้วยใส่เส้นข่าซอยค่อยมักอันผักน้ำานะผักกาดน้ำเนาะบางคนกะเจ้ากกะซอยกะลาใส่ก็ได้ผักกะเล้วแต่เฮามักดอกใส่ไปรวดผักอันไ้ก็ได้กินได้มดเราก็ตากน้ำสุกผันใส่แบบนี้จากนั้นเขาก็โหยต้นหอม หอมป้อมใส่กระเทียมเจียวใส่พริกไทยหน่อยนึงเบ่งหน้าตาถวยข้าวซอยจะเป็นเป็นตะแซบตะแซบคนไปคนมาและหอมหอมหอมกินทั่วเนาขวาใส่อัน หอมเจียวนะหอมหอมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้คันว่ามักหรือบ่มักเป็นจังใดกะตํำนิติสมกันมาได้เดอ้อคอมเมนต์มาได้หรือว่าอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปอาหารแบบใดกะลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาเบิง่งแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เห้าเห็ดคลิปต่อๆไปขอขอบใจหล,ยลายอ้าย